สินนายห้อย อันนี้รางวัลชมเชยนะครับ แล้วก็สังวาสนักปราชญ์นะครับ สังวาสนักปราชญ์ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการประกาศผลรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สาม ได้แก่ลูกนักปราชญ์ อันนี้ถ้วยรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับท่านชูชาติราชจันทร์เป็นผู้มอบแทนนะครับ รางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สอง ได้แก่ ยาพ่อพึ่งหลวง อันนี้คือถ้วยเกียรติยศจาก ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นะครับ มอบโดยท่านชูชาติราชจันทร์วัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม นะถ้วยเกียรติยศนะครับจาก ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ รางวัลชนะเลิศในการแข่งขัน การ ประกวดเสียงกองพื้นบ้านอีสานได้แก่ ทีมยาพ่อหลวง เชิญครับ ไปด้วยกันนะครับ ถ่ายรูปกับท่านวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม ครับถ้วยเกียรติยศนะครับจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นะฮะ วันนี้ท่านชูชาติราชจันทร์วัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามเป็นผู้มอบ รางวัลเกียรติยศ นะครับในการแข่งขันกองยาวพื้นบ้านอีสานในงานมหกรรม วัดในการมหกรรมอีสานสร้างสรรค์วัฒนธรรมพาม่วนนะครับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปรวมนะครับขอเชิญท่านผอ.นะครับทั้งสามท่านนะครับร่วมถ่ายรูปแล้วก็เจ้าหน้าที่จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามนะครับผมร่วมถ่ายภาพด้วยกันนะครับ
สำหรับกรอบนะครับเกียรติบัตรเรามีกรอบไว้ให้เดี๋ยวกรอบกำลังจะเอามาไปใส่ข้างล่างให้นะครับเกียรติบัตรไม่ไม่ไม่มีเฉพาะเกียรติบัตรแบบนี้นะครับมีกรอบให้อยู่ แต่ตอนนี้เดี๋ยวให้ทุกทีมได้ถ่ายภาพร่วมกับท่านวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม ผู้อำนวยการกลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมผู้อำนวยการกลุ่มกิจการพิเศษและบุคลากรสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
เชิญเจ้าหน้าที่ทางวัฒนธรรมด้วยนะครับผม ทุกท่านเลยนะครับ
ครับจัด ความสมดุลบนเวทีก่อนนะครับเดี๋ยวท่านวัฒนธรรมจังหวัดและคณะก็จะมาร่วมถ่ายภาพ โชว์โชว์เกียรติบัตรด้วยนะครับหันเกียรติบัตรออกมานะครับ แล้วก็ถ้วย รางวัลที่เราได้รับนะครับ เอ่อ ครับสามถ้วยโอเค
ครับ
เชิญครับเชิญ
เรียนท่านวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ทีมงานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามร่วมถ่ายภาพนะครับผม
อ่าอยู่ข้างถ้วยชนะเลิศ
ครับ
พอ อีก อ่าชูไว้ชูไว้นะครับ โอเค
ทีมนี้ชูถ้วยด้วยนะครับ ชูถ้วยขึ้นครับผมเออ
สุขล้นแดนพุทธมณฑลอีสาน พุทธสถานอารยธรรม ผ้าไหมเลอค่า พระธ
ครับขอบพระคุณนะครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม แล้วก็ท่านผู้อำนวยการ นะครับกลุ่มยุทธศาสตร์กลุ่มกิจการพิเศษกลุ่ม ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางวัฒนธรรมของเรานะครับทุกท่านทุกคนขอบคุณผู้เข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยาพ่อหลวงยาพ่อพึ่งหลวงลูกนักปราชญ์สังวัตนักปราชญ์ ศิลป์นายฮ้อยศิษย์มหาปราชญ์แล้วก็ทุกทีมนะครับที่ได้รับรางวัลในวันนี้แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์สำหรับ คนที่ นะครับยังไม่ไปรับ นะครับยังไม่ไปรับค่าเดินทางนะครับให้รีบไปรับนะครับ ค่าเดินทางด้วยนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ ขอมือคนโสดเนี่ย ไพบุญเสียงทองครับผมสวัสดีทุกท่านที่อยู่หอสามแล้วก็พี่น้องทั้งบ้านน้ำเด้อครับผมมหาสารคามบ้านเฮาครับขอหัวใจรัวๆแทนเสียงปรบมือด้วยครับ เมืองที่มี สายน้ำชี
ครับผมขอบพระคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามนะครับแล้วก็ทีมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามทุกท่านทุกคนนะ
ไหล ผ่า สะดืออีสา
อ่าน้องๆนะครับอ่าส่งตัวแทนไปรับเงินรางวัลนะครับอยู่ที่กองอำนวยการนะครับผม
น ศูนย์กลางบ้า น เฮา แหล่งอารยธรรม
บัตรประชาชนไปด้วยนะครับ อ่า
คู่วัฒนธรรม
ให้ไปรีบไปนะครับไปรับรางวัลนะครับ
แต่นานเนา
อ่าถ้าไม่รับเนี่ยเดี๋ยวพี่เอาก่อนนะ
เมืองบ่มีภูเขา
อ่าเร็วๆครับผมไปส่งตัวแทนนะครับคนที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามชั้นว่า
สาว งดงาม คือมหาสา
อ่าแล้วก็
รคา
ชมเชย
ม
ไปรับรางวัลเอาบัตรประชาชน